จะเข้าไปคุยซะให้เข็ดเปิดอกแบบไม่มีหมกเม็ดแต่ขออีกนิดยังต้องนิ่งไว้เอาเคล็ดเห็นเธอกำลังทำน่ารักเลยไม่อยากขัดจังหวะ กลัวที่ไหน
เราก็มี คูปองนะคะบุฟเฟ่นะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนนะคะจากโรงแรมดีการ์เด้นพลาซ่านะคะ10 ที่ด้วยกันนะคะแล้วก็อีก 20 ที่นะคะก็จะเชิญท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานหาดใหญ่ค่ะคุณประภาสอินทนประสาน
ครับ ผมในนามของท่านผู้ว่าการจังหวัดซึ่งติดภารกิจส่งเสด็จนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาร่วมในกิจกรรมวันนี้โดยเฉพาะท่านผู้เกียรติทุกท่านที่อยู่บนเวทีนะครับได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงาน เทศกาลใส่วิกแล้วรวย ที่หาดใหญ่นะครับครั้งที่ 4 ปี 2555 ซึ่งเราจะจัดงานขึ้นในวันที่ 5 พฤษภาคมบริเวณถนนเสน่หานุสรณ์ก็คือบริเวณนี้นะครับ สำหรับการจัดกิจกรรมเทศกาลใส่วิกและรวยที่หาดใหญ่นี้ เป็นเทศกาลแห่งความสุขเป็นเทศกาลแห่งรอยยิ้ม เป็นเทศกาลที่มีแต่ความสนุกสุขสันต์หรรษา เป็นเทศกาลที่ไม่มีใครเหมือนในประเทศไทยก็ว่าได้ เป็น Amazing สำหรับหาดใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้น กิจกรรมอย่างนี้นะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับได้ ร่วมกันจัดนะครับร่วมกันจัดเพื่อให้หาดใหญ่ของเรานะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นเมืองเศรษฐกิจนะครับที่มีแต่สิ่งดีๆนะครับไปรับกับนโยบายนะครับที่เราดำเนินการในการนี้โดยท่านผู้ว่าการจังหวัดทั้งภาคธุรกิจภาคเอกชนนะครับ5 ลด 5 สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมครั้งที่ 4 ที่เป็นกิจกรรมที่คาดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้เป็นอย่างดีนะครับในการที่จะมาร่วม กิจกรรมอย่างนี้นะครับเพราะเหมือนที่ผมกล่าวตอนแรกแล้วว่าไม่มีอีกแล้วในประเทศไทยนะครับมาที่นี่มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มนะครับมีแต่ความสุขสันต์บันเทิงนะครับ
ในงานที่จะมีในวันเสาร์ที่ 5 นี้นะครับ เริ่มด้วยการจะมีการแข่งขันกีฬาไทยใส่วิกจัดโดยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลานะครับ โดยจะเริ่มแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นการแข่งขันแบบสนุกๆนะครับ ชิงถ้วยรางวัลเล็กๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาร่วมขบวนพาเหรดกันก็ ขอเรียนทุกท่านที่สวมวิกนะฮะเข้าร่วมขบวนพาเหรดกับเราเดินรอบๆจากนี้ไปที่กิมหยงแล้วกลับมานะครับ แล้วก็จากนั้น ก็จะมีพิธีแถลงข่าวในเวลา 6 โมงเย็นนะครับ โดยประมาณ แล้วก็หลังจากนั้น พิธีทานโทษครับ พิธีเปิดงานนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีพิธีจับรางวัล ใช้ชีวิต เยี่ยมมหาเศรษฐีและรางวัลรวยโชคนะครับ ส่วนรางวัลย่อยรางวัลรวยยิ้มนี่จะแจกกันในระหว่างงาน ต่อไปครับ แล้วก็ในระหว่างช่วงที่ มีการ หลังจากเสร็จพิธีไปก็จะมีจัดเป็นโซนนะครับ มี ทานโทษครับ เราแบ่งทั้งหมดประมาณ4โซนนะครับ โซนตรงนี้เนี่ยครับก็เป็นโซนที่คนที่แต่งตัวแบบ แปลกๆหรูๆอะไรอย่างเงี้ยฮะที่ใส่วิกมาเราก็เชิญมาสัมภาษณ์บนเวที ถัดไปก็จะเป็นโซนที่ว่าจะมีผู้ที่ ใส่วิกแล้วมาเต้นกันเป็นแบบเขาเรียก cover นะครับ โดยก็จะมีเด็กคอสเพลย์มาร่วมแจมด้วย ถัดไปก็จะเป็น ฟลอริลาดสำหรับ ผู้ที่มีอายุนิดหน่อย หรือใครที่สนใจทางด้านลีลาศและรำวงนะฮะแล้วถัดจากนั้นไปก็เป็นที่เล่นกิจกรรมของห้างสินค้าต่างๆนะครับ แล้วก็โซนสุดท้ายก็จะเป็นโซนดิสโก้เทคซึ่งทางหาดทิพย์ก็จะเอารถเครื่องเสียงเทคมาเปิดให้น้องๆได้เต้นกันโดยไร้แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็งานเราจะเลิกเพียง 3 ทุ่มน้องๆก็จะสนุกกันได้เต็มที่แล้วก็ปลอดภัยนะครับงั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับครับผม
นะคะในวันนี้นะคะเดี๋ยวพอหลังจากเสร็จกิจกรรมตรงนี้ค่ะก็ขอ ให้ท่านได้นำไป คืนที่จุด แล้วรวยที่หาดใหญ่ เฮ้